สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถตักนะครับ KOMATSU WA สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น เจ็ด นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักนะครับที่มีขนาดบุ้งกี่เนี่ยสี่คิวครึ่งนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นสภาพในส่วนของปากบุ้งกี่ของเขานะครับก็เนื้อเต็มดีนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับเรียบเนียนมากๆนะฮะเนี่ยนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นเจ็ดนะฮะก็แน่นอนนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่แล้วนะครับสภาพเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าจะค่อนข้างสดใหม่มากๆนะครับพวกสลงสลักอะไรพวกเนี้ยจะยังค่อนข้างแน่นอยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของพวกปั๊มพวกเครื่องยนต์ด้วยนะครับก็จะยังทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันให้ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะฮะตัวนี้นะครับขนาดยางนะครับจะใช้เป็นยางเบอร์ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับเป็นนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับเป็นยางญี่ปุ่นหมดเลยทั้งสี่เส้นนะครับความเหนียวความทนทานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับพวกนี้นะทนแน่นอนนะฮะชั้นผ้าใบเขาหนามากนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันต่อนะครับตัวนี้นะครับเกียร์เขาก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเพราะว่ารถเขาเนี่ยเป็นรถที่ไซส์ใหญ่นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นเออเป็นรถรุ่นใหม่นะครับขออภัยลิ้นพันนะฮะด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะครับเขาจะมีระบบเกียร์ออโต้นะครับหรือว่าเกียร์ manual เนี่ยมาให้เราเลือกขับได้ด้วยกันสองโหมดด้วยกันนะฮะเดี๋ยวพาไปเล่นบนหัวเก๋งอีกทีนึงนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์กันก่อนนะครับว่าลูกเกียร์เขามีสภาพเป็นยังไง นะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็แห้งดีมากๆนะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะ อ่าสวยนะครับคันนี้นะครับรูปทรงด้านหลังเนี่ยก็ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับจะมีความแบบโค้งมนนะฮะเล่นความเหลี่ยมกับความโค้งได้สวยงามมากๆนะครับดู modern ดูสปอร์ตดูหล่อมากขึ้นนะฮะนี่นะครับยางนี่สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวลองดูสภาพฝั่งหัวฉีดใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะฮะ นะสภาพเครื่องก็แห้งสวยดีมากๆนะครับและที่สำคัญนะฮะตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็สามารถปิดได้นะครับหลังการใช้งานของเรานะครับ เพื่อเป็นการเอ่อ save นะครับ save แบตเตอรี่ของเรานะครับเพื่อกรณีที่เกิดไฟรั่วเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะไม่หมดไฟนะครับเนี่ยนะฮะอ่าแล้วก็พัดลมนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นระบบใหม่แล้วนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับพวกนี้นะครับความเร็วรอบพัดลมเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ รวมไปถึงในส่วนของเอ่อกล้องหลังนะฮะตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังติดมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเข้าไประดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับดีมากๆนะฮะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องฝั่งเทอร์โบให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฝาเครื่องหนักนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สองมือเปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดไปดูกันครับ นี่นะครับพอเปิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนเครื่องยนต์ของฝั่งเทอร์โบของเขานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเครื่องยนต์หกสูบนะครับเครื่องยนต์ หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นะครับสภาพเครื่องเนี่ยสวยมากๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะฮะทำงานได้แน่นปกติดีมากๆด้วยนะครับ สี่สิบ รุ่นเจ็ดคันนี้นะครับหัวกงหัวเก๋งเนี่ยไม่มีรอยผุเลยนะครับนะงามมากๆนะฮะแล้วก็ช่วงแขนช่วง arm ของเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวเลยดามเลยนะครับ ลูกค้าดูนะครับ นะฮะตรงเตงนะครับกระดูกหมาเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยดามเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันต่อนะครับเป็นในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งกันบ้างว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองขับเบื้องต้นให้ดูด้วยนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยยังโอเคดีอยู่หรือเปล่านะครับโอเคไปดูกันครับ ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะสวยมากๆนะครับเบาะเขาเนี่ยก็จะมีการเล่นลายนิดนึงนะครับดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะแล้วก็ control ของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับเป็นรถใหญ่ขึ้นมานะฮะ control เขาจะเป็น control คู่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะครับที่อัดบอกไปตะกี้นะฮะเขามีโหมด manual กับ auto มาให้เราเลือกนะครับเลือกด้วยการแค่นี้นะครับกดปุ่มแค่นี้เลยนะครับเลือกใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นรูปมือเนี่ยก็จะเป็น manual นะครับเลือกเกียร์บิดตามมือนะครับแล้วก็ auto auto ก็จะมีสองระดับด้วยกันนะครับมี auto low กับ auto กับ auto high นะครับเนี่ยนะเลือกปรับได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของคนขับเลยนะครับตัวนี้นะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับอ่ะนี่นะครับแล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยก็สวยเรียบเนียนเลยนะไม่มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรมากมายเลย นี่นะเดี๋ยวลองนั่งให้ดู อ่าพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับหน้าจอแสดงผลด้านหน้าของเขาตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอสีหมดเลยนะครับและกล้องหลังก็ชัดแจ๋วนะทำงานได้ปกติเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาเราเดี๋ยวเรามาลองขับกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถรุ่นใหญ่ก็จริงนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โห แขนเขาเนี่ยตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับ นะฮะ ระบบไฮดรอลิกแรงมากนะฮะรุ่นใหม่นะครับ นะครับทำงานตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองใส่เกียร์เดินหน้ากันเบาๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่เกียร์เขาแรงเลยนะครับใส่ปุ๊บเนี่ยรถพุ่งเลยนะครับ นะไม่ต้องรอรอบอะไรนานนะครับเดี๋ยวลองกดตัวลากให้ดู นะกดตัวก็กดตัวได้ลอยสบายๆเลยนะครับ นะ วิดพื้นวิดพื้นวิดพื้นโชว์นะครับ อ่านี่นะฮะกดตัวได้ลอยสบายนะครับลองถอยหลังด้วยนะครับเป็นการ test ระบบเกียร์ไปในตัวนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ลาก ลากลากเขาเรียกว่าไงกดตัวลากได้สบายๆเลยนะครับเกียร์แรงปั๊มแรงนะครับตัวนี้นะครับอ่า อ่าแล้วก็เบรกดีด้วยนะเบรกทีเดียวอยู่เลยนะครับ นะเบรกทีเดียวอยู่เลยนะครับอ่าโอเคแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเบิ้ลเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ระบบ Euro Four นะครับต่อให้เราเร่งเครื่องเท่าไหร่นะครับเขาจะไม่ปล่อยควันดำออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับอันนี้ผมเร่งรอบสุดแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำงานได้เงียบนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับควันดำไม่มีเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะเครื่องยนต์มาตรฐาน Euro Four นะครับนี่นะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะครับอ่านี่นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพที่นั่งบนหัวเก๋งนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test คร่าวๆนะครับของเจ้าตัว สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น เจ็ด คันนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่เจ็ดศูนย์ เค เจ็ด คันนี้นะครับที่เน้นรุ่นใหญ่นะฮะเน้นรุ่นใหม่นะครับทำงานไวประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนที่ขับทดลองใช้งานแบบเต็มสูบนะครับเต็มสูบกว่าในคลิปตะกี้นะครับ <laughs> ได้ส่งให้ดูกับลูกค้านะครับให้ลูกค้าได้ดูพิจารณากันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่ร้านนะครับก็ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยนะโอเคคันนี้ก็มาสวยพร้อมใช้นะครับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับกับเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ด คันนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ